สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ ไปเจอเพจโหนกระแสครับ พูดเรื่องของแม่ค้าออนไลน์ โดนเรียกภาษีย้อนหลัง สี่ ล้านบาทครับ เขาบอกว่าไปโพสต์อวดบ้าน อวดรถโดยแคปชั่น เก็บไว้สรรพากรเรียกตรวจทั้งหมด เข้าใจป่ะ คือแม่ค้าออนไลน์น่าจะสร้างกระแสด้วยการโชว์บ้านโชว์รถโชว์ของใช้โชว์กระเป๋าแบรนด์เนมหรูอะไรประมาณนี้
อือฮึ
และเขาก็บอกว่าสรรพากรแคปเก็บไว้ทั้งหมดเลย
อา <chuckles>
โอ้โห อย่างนี้
แคปรูปภาพต่าง ๆ ที่ ที่โพสต์ใช่ไหมคะ?
ใช่ใช่เขาบอกเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนนะครับกำลังเป็นเรื่องที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากเมื่อปุ๊กกี้แม่ค้าออนไลน์คนดังได้โพสต์ข้อความเล่าเรื่องของตนเองที่โดนเรียกเก็บภาษีย้อนหลังโดยระบุว่าตั้งแต่โดนภาษีย้อนหลังมาสี่ล้านบาทก็คือโดนย้อนหลังนะสี่ล้านบาท
ค่ะ เยอะเลย
ก็ไม่โพสต์รายได้และ statement อีกเลยเคล็ดขอให้ชีวิตเงียบ
ขอใช้ชีวิตเงียบ ๆ <chuckles>
ๆเออขอขอใช้ชีวิตเงียบ เตรียมวางแผนย้ายไปอยู่ต่างประเทศโดนจับตามองมาสี่ปีแบบไม่รู้ตัวตั้งแต่ Facebook เก่ายัน Facebook ใหม่นามสกุลใหม่แคปทุกโพสต์ทุกความสำเร็จของเรา ทุกความสำเร็จของเรา เราซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินตามเก็บเหมือนเป็น เอฟ ซี เลยต้องอธิบายให้ครบเอกสารประมาณสองแฟ้มใหญ่ๆที่ทางเขาเก็บไว้โดนตรวจสอบแบบปวดหัวไปหมด หวังดีนะทุกคนจ่ายภาษีก็จริงแต่ถ้ารู้ว่าเราไม่เคลียร์จริงๆเอกสารไม่ครบโดนเหมา หกสิบ สี่สิบ บวกค่าปรับ จุกจุก อย่าทำเลยภาพลักษณ์ที่ได้ไม่คุ้มกับเงินที่เสีย เป็นยังไงอาจารย์เจี๊ยบ เอาเอาตรงนี้ก่อนอยากให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยอธิบายหน่อยก็คือว่าที่เขาบอกว่าเขามาตามเลย แคปทุกโพสต์ที่เราโชว์เลยในเรื่องความสำเร็จของเราเนี่ยความสำเร็จของเรานี่เราซื้อบ้านซื้อรถซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมนี่ถือว่าเป็นความสำเร็จใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาเก็บทุก เรื่องราวเลยเหมือนเป็น เอฟ ซี เรา
<chuckles>
แล้วก็เก็บไว้เป็นแฟ้มใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็เนี่ยฮะเขาบอกว่าโดนหกสิบ สี่สิบมันเป็นยังไง
ค่ะ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของท่านท่านนี้น่ะค่ะ เขา ทำธุรกิจโดยที่อยู่ในรูปแบบของบุคคลธรรมดา
อืม
ค่ะ ก็คือเสียภาษีแบบบุคคลธรรมดาอยู่
ถือเป็นเงินได้สี่สิบวงเล็บแปด
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าเกิดคุณไม่ได้เก็บเอกสารอะไรเลย
อืม ก็ ก็มี ท สอง ทางเลือกให้คุณได้เสียภาษีอะนะคะ ที่เรามักจะคุยกันในทางปฏิบัติเนี่ย ก็คือทางที่ หนึ่ง เนี่ย คือเสียภาษีแบบเหมา ชอบพูดกันแบบนี้นะคะ
อืม
คำว่าเหมาในที่นี้คือเหมาค่าใช้จ่ายค่ะอาจารย์
เหมาค่าใช้จ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์อืม
ใช่ค่ะ ก็ ท แบบที่ สอง น่ะค่ะ ก็คือเสียแบบตามจริง ก็คือคุณต้องเก็บค่าใช้จ่ายจริงทั้งหมดเลยนะ
อืม อ่า
คุณบอกว่าคุณจ่ายค่านู่น ค่านี่ ค่านั่น มีบิลจริงมาโชว์ไหมล่ะ
อ่าถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีเหมา หกสิบ สี่สิบ ค่ะ
แล้วที่เขาบอกว่าโดนตรวจสอบแบบปวดหัวไปหมดหวังดีทุกคนจ่ายภาษีก็จริงแต่ถ้ารู้ว่าเราไม่เคลียร์จริงๆเอกสารไม่ครบโดนเหมาหมายความว่ายังไงตรงนี้เนี่ยมันไปเกี่ยวข้องอะไรกับการหักค่าใช้จ่ายไหมถ้ามันไม่เคลียร์เราตอบเขาไม่ได้เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่อง statement
สมมุติว่าคุณบอกว่าคุณเสียภาษีสูง ใช่ไหมคะอาจารย์ คุณเสียภาษีสูง จากที่สรรพากรเข้าเหมาไงฮะเหมาค่าใช้จ่ายให้
ครับ
สมมติว่ารายได้คุณเนี่ยอยู่ที่สิบล้านบาทเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าใช้จ่ายค่ะก็คือหกล้าน
อืม
แปลว่าอาจารย์เนี่ยเรียกง่ายๆว่ามีเงินได้สุทธิหรือเงินกำไรหรือเงินก่อนที่จะไปหักค่าลดหย่อนส่วนตัวนะคะ
อ่า
ก็คือสี่ล้านบาท
สี่ล้าน อันนี้เหมาอ่ะเหมาหกสิบเปอร์เซ็นต์อ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์ถ้าอาจารย์มองว่าสี่ล้านบาทนี้เอาเราตีคำพูดง่ายๆเลยเนาะคือกำไรอาจารย์บอกกำไรไม่ถึงสี่ล้าน
แล้วยังไงครับ อืม
จริงๆผมมีค่าใช้จ่ายสละตะนู่นนี่นั่นนะ
อืม
ซึ่งสรรพากรบอกว่าอ่ะโอเคเมื่อคุณบอกว่าคุณมีค่าใช้จ่ายสูงขอดูบิลจริงหน่อยสิ
อืม
คุณได้เก็บบิลจริงไว้หรือเปล่าล่ะ
อืม
ซึ่งโดยปกติของแม่ค้าออนไลน์ทั่วไปที่เป็นบุคคลธรรมดาไม่ค่อยเก็บบิลเลยค่ะอาจารย์
ครับ อืม
พอไม่ค่อยเก็บบิลเขาก็บอกว่าจากที่คุณบอกว่าคุณมีค่าใช้จ่ายจริงอย่างนั้นอย่างนี้
อ๋อ คุณมาอ้างว่ามีค่าใช้จ่ายแล้วสรรพากรบอกว่าไม่ค่อยเคลียร์ไม่เชื่อถือไม่ค่อยได้เท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์เพราะมันไม่มีหลักฐานมาให้สรรพากรได้เห็นไงฮะเพราะว่าคุณไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายไว้ไม่ได้เก็บบิลไว้อย่างเช่นคุณบอกว่าคุณมีค่าน้ำมัน
อ่า อ่า ครับครับ ครับ
ค่ะก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเก็บบิลไม่ได้ก็เลยตีเป็นเหมาทั้งหมดอะค่ะ
อ่า โอเค แล้วเขาบอกว่าซึ่งภายหลังนะโพสต์นี้ได้แพร่ออกไปก็มีคนมาสนใจและสอบถามเป็นจำนวนมาก ซึ่งเธอก็ได้อธิบายเพิ่มเติมในคอมเมนต์ว่าเรื่องภาษีย้อนหลังไหนๆก็แมสแล้ว แนะนำให้คนที่กังวลเข้าไปคุยกับสรรพากรเลยค่ะ เขาไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น บางคนไปสำนักงานบัญชี โดนหลอกว่าช่วยได้ให้จ่ายน้อยลง มีเส้นสายเคลียร์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สรุปจ่ายสองเด้ง ถ้าโดนแล้วไม่มีใครช่วยเราได้นะคะ ยังไงก็ต้องจ่ายเพราะหลักฐานมัดตัวและส่วนใหญ่มาจากส่วนกลาง โอ้มันยังไงตรงนี้อาจารย์เจี๊ยบต้องอธิบายแล้ว
<chuckles> ก็เหมือนแบบว่าคำว่าจ่ายสองเด้งนะคะอาจารย์คือจ่ายทั้งภาษีให้กับกรมสรรพากรด้วยแล้วก็จ่ายค่าว่าจ้างให้กับสำนักงานบัญชีด้วย
อืม อ๋อ สองเด้งนะ
สองเด้งแบบนี้ค่ะ
จ่ายสองที่อ่า
จ่ายสองที่แทนที่คุณน่ะเข้าไปพบสรรพากรเองไปให้ข้อมูลกับทางสรรพากรเอง
เออ
อ่าคุณก็จะได้จ่ายแค่สรรพากรอย่างเดียวไม่ต้องมาจ่ายค่าจ้างสำนักงานบัญชี
อืม
อ่าผู้โพสต์กำลังจะตอบแบบนี้ค่ะ
เหมือนกับเราจะบอกว่าสำนักงานที่บอกว่าจะเคลียร์ให้ได้เนี่ยเคลียร์ไม่ได้
เคลียร์ไม่ได้หรอกเพราะว่าหลักฐานมันมัดตัวอยู่แล้วไงคะว่ามีอย่างนั้นอย่างนี้รายได้ก็คือเงินเข้า
อ๋อ
statement อยู่แล้ว
มันมัดตัวอยู่แล้วใครก็ช่วยคุณไม่ได้หรอครับ
มันมัดตัว ใช่ค่ะเพราะว่าเม็ดเงินลักษณะนี้อย่างเช่นสองร้อยกว่าบาทมันมาจากการขายสินค้าออนไลน์อยู่แล้ว
อ่า อ่า
<chuckles> ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็หนีค่อนข้างยากเลย
อืม
นะคะค่ะ
และกรณีที่บอกว่า เอ่อ ตรงเนี้ย เมื่อกี้นี่ว่าไงนะ
ข้อมูลมาจากส่วนกลางใช่ไหมคะ
อืมข้อมูลมาจากส่วนกลางคือพื้นที่กับส่วนกลางมันต่างกันยังไงอ่ะ เขา เขา เขาน่าจะอยู่พิษณุโลกป่ะ ผมไม่แน่ใจ น่าจะอยู่ต่างจังหวัดแหละ
อ่าฮะ
แล้วยังไงต่อฮะ มัน
ค่ะคำว่าส่วนกลางเนี่ยหมายความว่าเวลาเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรตรวจเราใช่ไหมคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่มาจากพื้นที่เลยนะคะพื้นที่อาจจะหมายถึงสรรพากรจังหวัด
พื้นที่ พื้นที่ที่เราอยู่ทำธุรกิจอืม
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์กับอีกส่วนหนึ่งค่ะก็คือส่วนกลางเลยที่ไม่ใช่พื้นที่
ครับ
ค่ะก็คือกรมอย่างเช่นมาจากกรมที่อยู่กรุงเทพมหานครนะส่งข้อมูลไปยังจังหวัดนั้นที่คุณอยู่ว่าเฮ้ย สรรพากรพื้นที่นี่คือข้อมูลนะว่าผู้เสียภาษีท่านเนี้ยน่าจะเสียภาษีไว้ไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วน
อ๋อเดี๋ยวนี้มันมี Big Data แล้วนะ
ใช่ค่ะ
มันตรวจได้จากส่วนกลางและส่วนกลางเห็นว่าไอ้เค้าโครงดูแล้วไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะก็แจ้งเรื่องอ่าก็แจ้งเรื่องไว้ที่พื้นที่
ใช่ น่าจะเสียผิด ใช่ค่ะให้พื้นที่ช่วยตรวจสอบหน่อยว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าข้อมูลจากส่วนกลางเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียภาษีผิด
อืม ครับ
ท่านท่านนี้อ่ะนะคะก็เลยส่งไปอ่ะพื้นที่ช่วยตรวจสอบให้หน่อย
อืม
ค่ะประมาณนั้นค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นการที่ตรวจอ่ะไม่ใช่แค่สรรพากรพื้นที่เท่านั้นนะคะยังหมายความรวมถึงส่วนกลางด้วยที่ส่งเรื่องไปให้พื้นที่และพื้นที่ตรวจอีกที
อืม อืมแปลว่าตอนนี้แม่ค้าออนไลน์นี่ตามคำแนะนำของเขาเนี่ยคุณปุ๊กกี้นี่บอกว่าให้ทำตัวเงียบๆดีกว่าไม่ต้องไปเปิดเผยหรือโชว์ความสำเร็จมากนักเพราะว่าเราไม่รู้เลยคนที่เป็น
ค่ะ
เอฟ ซี เราเขาอาจจะเป็นสรรพากรและเขาก็เก็บข้อมูลเราไว้แน่นหนาจน เราจะไปจ้างให้ใครมาเคลียร์ภาษีก็เคลียร์ไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหมอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะค่ะอาจารย์แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะหากคุณแบบว่าโชว์ความรวยนะคะโชว์ว่าคุณมีทรัพย์สินนะคะเยอะนะคะคุณก็ต้องเสียภาษีให้ถูกต้องเนาะเพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่อยู่แล้วค่ะเมื่อเราค้าขายแล้วเรามีรายได้เราก็ต้องเสียภาษีค่ะและการเสียภาษีอย่างถูกต้องคุณจะอวดรวยยังไงคุณอวดไปเถอะค่ะไม่มีใครว่านะคะแต่ถ้าเกิดเอ่อคุณอวดแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณเสียภาษีไม่ถูกต้องมันก็นำมาซึ่งปัญหานะ
ความรวย ใช่ใช่ครับ
ค่ะ